สบายดีพี่น้อง
โอ้โห
เอาเฟืองขึ้นมาแต่น้องพี่น้องโอ้ยนักกระเดกกระโดะ
ไปเที่ยว จะไปพี่น้องสามคนหามเดี๋ยวว่าสับมันก็เป็นลูก
สามคนหาม นักนักพี่น้องเอ้ย
ถึงจะบ่อยากไป
พ่อฉันนี่บอก
ก้อนทั้งเบิดหาก้อนพี่น้องว่าสิปลูกเห็ดเฟือง
มาหามันดิ ไปจะได้ก่อน
เอาไกลๆสิ
คอยเจ้าก่อนลิ้นเจ้าก่อนลิ้นไป วาง ด้วย ไอ้กูบอก
เป็นเกียร์
อืม ลองดู
อืม
วางกายไปไต่ ทุบก่อน
การเห็ดเฟือง
นักกว่าเขากระสอบหนึ่งพอ
วาย
เจ๊จะไปเที่ยว
แปดสิบกิโล
คอยว่าเกือบบ่บ่ฮอลอยก็ยังน้อย
อืม
เซ่แต่แปด
ลงมาก่อนนี้
ตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนให้รีดลงก่อน
เออ
เออพลิกไปก็ได้เออ
มา อืม มันจะขับฉันนี่
ว่าไปกี้ตะโพดเจ๊จะออกตาม
เออเอาตำกันตายเฮ็ด
ต้องกระต่าย บ่พอได้เขาว่าต้องเลี้ยงเลี้ยงอันก้อนนั่นน่ะอีก
บล็อก
ก้อนบล็อกไปอีก
สอง พอดีได้สันนี่ พอดีไปแถวไปแถวมันอยู่บ่
ยืนยืนยืนโอ้บ่แดงได้ลูก พี่แบบพานไทย
อีแต่พญาปุ๋ย
เอาก้อนบล็อกอีก ปิ๊งปิ๊ง พี่พี่
หนึ่งสองสาม
ก้อนนี้คือคักแท้ก่อน
กดแค่คนนี่
โอ้ย
ว่า
ยามัน
เอามันนะกินเฮ็ดได้กระถิ่นนะ อืมก็ ห่างแค่นี้
เออ
มันออกบ่ฮอดดอกเฮ็ดจะเห็นบานอยู่บ่ มันก็แซ่บบันไดบาน
อยู่แต่บ้านอันนี้มันดอกมันจะกระเทาะ แต่แต่ว่าบ้านว่าจู้
เอาอยู่แค่ก่อนเสือมัน
สั่งมา
อืมเพิ่มก่อนเออไปเลย
เอ้ยสองก้อนบ่นี่
อืม
ทางนี้เป็นได้นี่
บ่มันอยู่ห่มแน่
อืม
ถ้ากระทุก
นี่พี่น้องเสื้อเฮ็ดน้องหลีกำลังแกะพอเรากำลังไปเอาขี้งัวมาโหยอีกเทื่อหนึ่งเนาะเขาว่าเอาขี้งัวขี้งัวฝุ่นมันนะ มูลงัว ฉีกไปเลยลิฉีกทิมไปเลย อืมฉีกไปเลยเอาออกเลย
เฮ้ย เขาคือห่อผักแต่ใช้ไปดูดิใช้ไปได้บ่
อืม เป็นเสื้อเห็ดเฟืองพี่น้องเลย
ไม่ใช่สกอตอันนี้มันนี่
แกะบ่ได้
ปลูกพอได้กินถ้ามันออกหลายกับน้องหลีก็มาเก็บเอา
ห้อยดันเพื่อนกินเหนือนี่หลี
อืม
เฮ้ย ฟังเบิ่งมันสิ
มันสิออกไข่บ่มันสิเป็นคือคิดบ่โอ้บ่ได้คู่คู่ไปจูดเนาะมื้อแลงนี่ขาดเอาไปจูดซะ
มันสิเฮ็ดอยู่บ่ อืม มันได้ยังขึ้นมานะ มันยังร้ายใช่เหรอ น่ะ
อืมฉีกออก
น่ะเป็นบ่ออยู่ เอาออกขางน่ะนี่นี่ นี่น่ะนี่เอาออกบ่
เออเอาออกมาจากกัน
ออกมาแปะใส่ <laughs> มันยากอีก
ได้ใช่
ยังยังยังสิได้ฉีกถุงยางออกเบิดนั่นแหละ
เอามาแปะก่อนเนาะ
เอาเสื้อมันออกจากถุง ถุงยางอะดิมาใส่เฟืองบ่เนี่ย
เป็น
แกะออกโลดแม่แกะใส่กระซ้ำอ่ะเสื้อมันน่ะ
ได้สิทราบนี้
อืม
ฮุบหรือบ่นี่เอาหรือบ่
ดึงปากมันออก
เป็นถุงเอาไปก่อนนี้
จะเกาะนะครบอยู่บ่ ฮอดสิบอยู่บ่ สั่งมาสิบก้อน ใส่เบิดทั้งขางทั้งหยังมันก็ใส่ให้มันออก
เอาเอาบัดนี้ไหมนะ
หืมอืม
เอาใส่กันบัดนี้
ปาดก่อนนะ เอาตอกเอามาปาดบ่เนาะ
บ่
อืมแกะออกแกะออก
เบิดก่อนใส่ใส่เพื่องมันขยายไปดิ
เออขยายใส่เฟือง
น้องหลีที่ว่าผ้าก็บ่ได้ดอก ผ้ามาแหบเลย โอ้ยหลีเธอก็ตัดมึงดูหลีเบิ่ง โอ้ยอีกกี่ตัวบ่
เนี่ยคือเสื้อมันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดทาง
เสื้อเห็ดเฟือง มันออกตามธรรมชาติก็ได้กินอยู่ ช่วงน่ะ ช่วงฝนตกบ่ดากำลังเอาฝุ่นมาใส่ เก็บไว้จูดทิมลิดทางหลังนะรวมๆใส่กัน ป้าโทเรนไหมผู้บ่าวนี่ มามาแม่มามาขอหน่อย
สิเลนถือตาได้หาเอาขอขอ
มามาขอได้ขอได้เอาอันใหม่ลูกขออันใหม่
ขอขอ ขี้ไก่ติดละขี้ไก่ติดละ
ไปไปไปเที่ยวไป
เออ
ไปเที่ยวกับย่าไป ไปนี่นี่นี่แม่ได้ไม้สิปลูกเลยนี่ เบิ่งเสือมันใกล้ๆพี่น้อง
เด้อ มากับพ่อมันกว่าหามันสิช่วยสองวัว
ต้องมาดึงมาเป็นฝอยซะก่อน มันสิเสือมันจะสิลาม
มันก็ลายมือเลยได้เขาส่งมาให้เราก็ได้
ออกหรือบ่ออกก็มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย
อืม
ลองผิดลองถูก เขาคิดตั๋วขายก็ถือว่าตั๋วไปคันถือว่าออกก็คือว่าบ่ได้ตั๋ว
เออ มือมึงมาทะละมาก็ไปหน่อยไหม
ถือว่าเราเฮ็ดบ่ถูกสูตร
กูยังบอกกูไปละอยู่
แต่ว่าคันเขาโฆษณาให้เห็นนะฮ้วย ก็อย่าว่าคักปานหยังพู้นแหล้ว
ทำบ่ได้นี่หายตีนก็บ่จะถือขึ้นมาถูกกล้วยสิหนา
เพิ่นนะบ่
แต่ตีนก็บ่จะใส่เกิบก็ได้ดึงออก ให้เออหลีดเด้ เออหลีดไฟฟ้าเลยเด้
มา
แหน่นมันก็เครื่อง
มาพี่น้องมาปลูกนำกันเด้อ น้องดีเอาเอง ใส่ไปได้หลายหรอเนาะ แต่ว่า ใช่ว่าใหม่
เนี่ยได้เลิกมันก็ออกดีจ้ะ
อืม
สิบหกปี
เขาต้องรดน้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
รดเทื่อหนึ่งแล้วก็
ทมไว้เป็น
อบไว้อีกหามื้อจะรดอีกเทื่อหนึ่ง เก้ามื้อมันจะออกดอกเขาเจ้าว่ะ ยามหนาวยามหนาวดอกดอกว่าสีสีดำดำ
เสียมมา ไหนด้วยจ้ะ สิบอน ใส่บุเลย
ใช้เวลาปลูกก็บ่ง่ายมันบ่ธรรมดา
เอาดินตัวก่อน ง่ายง่ายเลย
เอามาแบบใดล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไปนำกัน บ่ออกก็เบิดความหวังกันคันบ่ออก
เออเขาเอานี่เนาะนี่เนาะ เอาแกนข้างในมันน่ะแล้วบ่ต้องนำดำเลยเนาะ ต้องขังมันอีกบ่
อ่ะเสียมนี่ ไปจะเอา ลูกทับบ่
เออหยิบลงหยิบลง
แล้วเราก็เอาเอาเอา
ยัดยัดเข้ายัดเข้า
เอาเสื้อมันใส่ไป
อยากไปแล้วนี่
เออ
มันเป็นบอกหมองมันเป็นหัดเข้าไปได้
ไปหยัดได้ก็หยัดไป
ถ้าขาไปใส่บ่
อืมใส่เบิด
ไป เวลาเสื้อมันล่ามมันก็ ออกหมดแหละ
โอ้ มันเสียเนาะ
เหมือนกับการมันจะเป็นอะไร
มันจะขึ้นว่าเอาดู
เออ งบประมาณกับเบิดบ่หลายไปได้พี่น้องเอ้ย เกือบพันเลยแหละ
ซื้อ ซื้อเฟืองซื้อเพียง
เออซื้อเพื่อกับสองร้อย
เฟืองซื้อของ เฟืองตัวเองบ่ได้อัดเนาะเขาเฟืองตัวเองอัดกับใครอยู่เขาบอก
แต่เพื่องบ่อัดก็ออกคือกันคันใส่สุ่มใส่ตะกร้า
อืม
ใส่ตะกร้าตั้ง
ออกเด้อเฮ็ดเอ้ยไปให้กินก็ได้ มันออกลายอยู่ลายเถื่อคือนั่นอยู่บ่
ใส่ร้ายกว่าบ่
ฮะ ใส่ไปทั้งขางบ่คือทั้งเครื่องกับโหใส่
ไปเด้อ
เถื่อ
เอาแบบ สองก่อนต่อ
เขาก็ต้องเขาก่อน
สองก่อนที่เสื้อเฮ็ดนี่ต่อหนึ่งก้อนบ่วะจังสิพอดีกันเนาะ
เครื่องสิบก่อนเนาะมีหาก่อนเนาะเครื่อง
อืม มันตัวนี้จักอันเลยใส่
เอาสองอันเลยดิสองอัน
สอง
ไม่เจ้าตัวนี้นะ
เออ
เออตัวไหนใส่
ที่มันนิดลงแน่บ่ให้มันจำคิวไป
ยิบข้างในแล้ว
คนไหน
หยัดลงหลุม
ที่เลิกๆมันก็ดี
แล้วก็ทับลงไปแล้วเออ นี่ลงเลย นี่ลงไปเลย
ที่ลงเลย
เออ
เออ ทับทับ ทับเพชรมันลง ค่อยเอาขึ้นฟ้าฟ้ามันยังไง เอาขึ้นไปก่อน ปลูกก็ค่อยได้กิน
เอ้า
เดี๋ยวว่าว่าครับ
ถ้าว่าบ่ออกก็โอ้ยมันเป็นบทเรียน
ไม่เสียเอา
ของหัวหน้าน่ะออกอยู่
น่ะ
ถ้าเขาปลูกเขาไปเอาธงยางเนี่ยว่ามันต้องต้องการแสงอยู่บ่จักก็จะสิใหญ่
ก็แจ้งไปได้
กระตังเอาไปมีกระตังแล้วทุ่งยางแบบใหญ่บ่ซื้อมาใหม่บ่
มันต้อง มันอยู่ในใดนะที่เธอได้เอาอันนั้น
นี่ยังก็เอาน่ะเห็ดนะเห็ดตัด
แต่ว่า เห็ดเฟืองเนี่ยมันแต่ว่ามันต้องการแสงบ่จักแหล้ว
อืมตรงกลางแซง
แสงสังเคราะห์ให้มันใหญ่ไปมืดไปซื้อนี่เลย
ว่าบอก
จักลองผ่าตั้งลองเบิ่ง
เราไม่พบแน่บอก
ลองเบิ่งเนาะกระตัง
มันจะขึ้นว่าวกันนะเสือ ดีดมาเวลีดก็มาปิ้วมาปรับเฮ็ดออก
จะอันละ สองสี่หก
มาปรับปลูกเฮ็ดเลยมากึ่งเพื่องสู่กัน
นอกเราใช้กี่ได้ดอกดีเอ้ย
เอาทำไปซื้อของเขา
กิโลเลย
มันเคยเห็นแล้วมันก็บ่บ่ย่านมันไปน้ำมันไข่ มันเพิ่งจะเห็นมันก็ย่าน มันก็บ่ได้ย่านมันสบายไปน้ำเชย คนนี้
น้ำน้อยนะหมักไปน้ำสุดเท้าเนาะ
เป็นไง
เออ
นี่ปลาลูกเอฟเอฟซีวะเดี๋ยวน้องน้ำก็ได้ลูกสะใภ้หรอกว่าแซ่ ความคิดได้ไวแท้วะ
ว่าเกี่ยว
วันนี้มันไว
มันมาเกี่ยวผู้สาวน้อยเว้ย
คือไอ้กระทินนะไป
อืม
เออไป
นี่มากเลย
มาแล้วบ่บ่จะขี่บ่ลีก
นี่แหละ เธอเท้านอน
อ้าว
เธอบุญหญิงเฮา
เออ เธออยากนอนเลยนะเจ้ยพาเธอไปขี่เราจะได้เธองอกงอกจะเอาเธอไปนอน
<laughs> จะนอนมันก็เหงาดอกหลีเด้อฮะเฮาฉุกเฮา กูน่ะนั่งฉุกไปฉุกมา เมื่อยฉุกมันไปนั่ง นั่งอยู่หมองเก่าแล้วอยู่
มันก็สิลงแล้ว <laughs> อยู่ผมไปให้ได้มันก็ลงเองมันได้
จะนอนมันขับลงข้างๆมาลงข้างก็เป็นน้อยๆก็ได้
มันเก่งเลย
ตั้มเข้าไปบ่
เป็นอันเลย
ห่วย
พอแล้วตัวนี้พอแล้ว
สองสี่ห้า
พอแล้ว ขายให้เพิ่นให้มันได้เงินสิบจ้ะ
มันไม่ใช่จ้ะ สองก้อนต่อ ก้อนหนึ่งกับสองก้อนเจ็ดปี ถ้าตรงเนาะ
โอ้ยด้วยขี้งัวแห้ง ขี้งัวฝุ่น
โอ้ยลงที่ ท่านใส่ในละสิ ใส่แล้วว่าฉันแห้งสิ ข้างขาวท่านใส่ด้วยท่าน ใส่แล้วว่าท่านท่านใส่
เอาพูดไปลูก
ตำเอาสิ มันจะออกข้างๆสิ ออกมา
เพราะมันมันเวลาได้เก็บเสื้อเลย
เทื่อบ่
มันจะเบิดแล้วบ่
จังว่า จังว่าได้เก็บสองเทื่อจังบ่จัก
โอ้ยคุณคุณ
คือเป็นน้อยได้เว้ย
อันนี้นะ
โอ้ย
แต่เขาลอกขายมันก็แน่นอนเลยแหละ
อืมเพราะว่าที่สั่งเจ้าเดียวกัน
อือฮึ เฮ็ดเครื่อง
คนละเจ้า
เก็บเก็บสองเทื่อ
มันมันจะคือเพื่อเฮาปลูก
มันบ่ มันบ่ได้เครือธรรมชาติเราได้
ธรรมชาติเฮาน่ะมันเกิดเองมันน่ะนะ โอ้ยปลูกปีนั้นนั่นนี่เป็นหมูคือละโง่สิ ดอกดำๆเดือนที่สิบสอง นั่นน่ะกินอยู่ เครื่องยังเด้
พี่น้องเลยเก็บภาพบรรยากาศเพียงสมีเด้อ
บายดีพี่น้อง
พอกันคลิปหนาพี่น้องขอบคุณที่มาเบิ่งมาส้มเนาะ
รุ่นไปนำกันพี่น้องคันมันออกสิได้เก็บจักเทื่อ
แม่น ยังสิปลูกอยู่ ปลูกไปเบิดนี่แหละพี่น้องแล้วก็ผ่าตั้งมัง คุมไว้เนาะพอกันไหม